สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านโคกศรีนะครับ ขอนแก่นนะฮะ มาดูเบื้องหลังติดตั้งระบบไฟนะครับ นี่ฮะ ทีมงานของเราวันนี้ได้เพิ่มมาสี่คนนะครับ กำลังไล่ติดระบบเลยนะครับ วันนี้น่าจะเติมเต็มได้นะครับ วันนี้กะว่าจะเร่งให้ได้ 100% นะครับ ระบบไฟ วิ่งตรงมาจากร้อยเอ็ดครับ เข้ามาเมืองขอนแก่น นี่ครับ ทีมงานติดไฟนะครับ อันนี้ <laughs> แต่ละคนเนี่ย น้องก้าว <laughs> ส่วนทางนี้นะครับ เป็นทีมงานอุบลสายัณห์ซาวด์ครับ มือมิกของเรากำลังขึ้นตู้ลำโพงอยู่นี่ครับ ข้างใต้มันไปด้วยน้ำครับ กำลังติดระบบไฟนะครับ คาดว่าคืนนี้อาจจะเต็มร้อย จัดเต็มให้ได้ครับ ทางนี้ก็กำลังติดไฟอยู่ แฟ่ เอาตัวล่างขึ้นไปอีก ตอนนี้อยู่กับเอาตัวล่างขึ้นไปอีก แม่น เอาตัวสุดท้ายเนี่ย เอาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง โอเคนะครับ รอติดตามนะครับว่าคืนนี้จะเป็นยังไง กำลังประกอบ ไล่ประกอบกันอยู่ครับ ณ ตอนนี้ระบบไฟนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว 80% นะครับ ตอนนี้ก็เกือบๆ 1 ทุ่มแล้วครับ ให้สมกับวิ่ง <laughs> มาไกลแล้วนะครับ วิ่งจากร้อยเอ็ดมาขอนแก่นครับวันนี้ ยังไงวันนี้ระบบไฟหมอลำเสียงวิหคต้อง 100% ครับ ใกล้แล้วครับ เร่งทีมงานเต็มที่นะครับ ได้ข่าวว่าวันนี้ได้คนงานมาเพิ่มสี่คนนะครับ มาช่วยเรื่องระบบไฟ วันนี้ต้องเอาให้แจ่มครับผม รอติดตามครับ
บอกหลายเทื่อแล้ว มันว่าจังซี่ มันว่าเมียน้อยอมดีกว่าข่อย มันว่า เมียน้อยอมดีกว่าเจ้าแม่เอี้ย มันว่า เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
โอ้ ข้อยสิกินเหมิดบ่เนาะ ว่าข้อยเจ็บเป็นฮ้อนเป็นเอาลงไปถอดออกนี่ได้เสียกันยาวเด้อ
หน้าหนาว
เอา น้องไผ่สิออกแล้ว เปิดตัวให้แน่ น้องยูกิสิออกแล้ว ยูกิ
เดี๋ยวสิเปิดให้เด้อ
นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป แขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านที่มาในงานวันนี้ จะได้พบ
ใจ มันหวั่นไหว อยากมาเจอหน้าเธอทุกที
เหมือนว่าโลกมันดูสดใส เพราะหัวใจเราอยู่ตรงนี
ลอง้พูดอีกที ดูสิว่าจริงแค่ไหน
พบหัวใจที่หล่นหายอยู่ตรงนี้ ตรงที่มีเพียงเราอยู่เคียงข้างกัน
ไอรักจากสองดวงตา ห่มใจอ้างว้างที่หล่นหาย ปล่อยให้หัวใจ สองเราได้คุย
ละมา
กัน
แววดอนท่านี้กินน้ำกินทาไปพุ่นกินปลาละมาพี่กินน้ำกินน้ำไว้กินน้ำกินน้ำกินน้ำไว้กินน้ำกินน้ำย้ำได้กะละแม่นแล่นกายหากปันไปให้มาแวะมาเที่ยว มากินข้าวเหนียวจ้ำปลาแดกตอนคนเมืองอุดรยังคอยไอ้อาจ ให้มา เที่ยว
กรมหลวงประจักษ์สร้างเมือง หรือเรื่องแหล่งธรรมะ อารยธรรม 5,000 ปี ธานีผ้ามีขิงธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง แรงศรัทธาศรีสุโธประทุมมาคำชะโนดนี่คือคำขวัญของจังหวัดอุดรธานี เชิญชวนพี่น้องขอนแก่นไปเที่ยวเมืองอุดรบ้าง
ไม้เมื่อน้องเห็นตาพี่ชายคนก็บายหัวใจมันดิ้นมันดังมันสิงมาโดนใจ อะไรยายดีเมื่อพี่ส่งสายตา แอบไปคิดเห็นหน้าเมื่อเวลาเข้านอน เก็บไปฝันเห็นสายตาวิงบอนคิดมากกว่านอน เวลานอนฝันฝ่าย หลับไหลในสายตาอ้ายวิ่งมาหนองอยู่นี่นะมาก็เสียงตาข้างบอกว่าหากน้องคือสิยิ้มให้ยิ้มบ่เป็น เห็นสายตาพาเจอรักได้ ภาษาหัวใจ สายตาฟ้องเออ ละนา ขอบคุณพิธีกรสุดหล่อน้องข้าวเจ้าเพชรลำเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องค่ะ
รักมันเราตกลงกันอุปสรรคไม่กลัว ยามทุกข์จะเป็นเพื่อนปลอบใจ ถึงยามยากไร้เจ้าหน้ามืดตามัว เหมือนสายฟ้าฟาดขาดเปรี้ยงลงตรงกลางใจ ไม่นานเท่าใดเธอตั้งตัวได้เลยทำเป็นเล่นตัว ติดต่อเขาเอาชายอื่นเข้ามาพันพัว ปวดร้าวหัวใจทั้งทั่ว เมื่อรู้ตัวว่า มีคนมาสอน